สาธุค่ะ สามเณรีอรุณรัตน์วรนามนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การเกิดอุบัติเหตุรถประสานงากัน เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2567 นะคะ ขณะที่เดินทางมาจากที่สำนักวัดป่าพุทธอุทยานห้วยใหญ่นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อจะมาร่วมบุญแล้วก็มาเตรียมงานกฐินที่จังหวัดสระแก้วนะคะ แต่ยังมาไม่ถึงนะคะ เกิดอุบัติเหตุก่อนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นของวันที่ 23 ตุลาคม 2567 นะคะ ซึ่งรถได้ประสานงากันทั้งหมด 4 คันนะ ซึ่งสาเหตุก็คือรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระชั้นชิดนะคะ แล้วก็ได้ประสานงากัน ซึ่งมีความ คือตัวเองนะคะ คือไม่รู้ พอรถประสานงาคือไม่รู้สึกตัวเลย ก็เหมือนสลบนะ เพราะว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงนะคะ สาเหตุที่รอดชีวิตมาได้นะคะ ก็คือด้วยการขับเคลื่อนพลมลมปราณของธรรมะเปิดโลกกำบันดาลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดี ซึ่งท่านได้ฝึกวิชาแห่งลมหายใจให้กับลูกๆนะคะ ที่ได้เข้ามาธรรมะเปิดโลกกำบันดาล ก็คือพลังขับเคลื่อนลมปราณนะคะ ก็ได้อาศัยก็คือใช้ลมหายใจนะคะ ฟอกลมอยู่ในอานาปานสตินะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ อาการของสามเณรีคืออยู่ในขีดแดงนะคะ ก็คือซี่โครงหักสามซี่ แล้วก็ถุงลมปอดทะลุนะคะ แขนหลุด แล้วก็หัวด้านหลังยุบ แล้วก็มีแผลเป็นรูนะคะ แล้วก็ส่วนหัวด้านหน้าก็คือ หัวแตกเย็บ 12 เข็ม แล้วก็มีอาการเลือดคั่งในสมอง แล้วก็ปอดทะลุก็มีเลือดอยู่ในปอด เลือดคั่งอยู่ในปอดด้วยนะคะ ซี่โครงหักสามซี่ สาเหตุที่อยากมาแชร์ในวันนี้ก็คือ เราได้ขับเคลื่อนลมปราณด้วยธรรมะแห่งลมหายใจก็คือฟอกลม ในขณะนั้นเราก็คือมีสตินะคะ ก็คือดึงลมหายใจลึกๆ ค่อยๆ ดึงลม ดึงลมฟอกลมเพื่อขับเลือดที่คั่งอยู่ในสมองอะค่ะ คือเลือดคั่งในสมองอะ คือให้เขาขับเลือดออก ซึ่งอาการของเลือดทะลักทะลักออก แล้วก็ได้ยินเสียงพยาบาล ท่านพูดบอกว่า โอ้ คนไข้เลือดออกเยอะมากเลย ขณะที่เลือดพุ่งออกพุ่งออกก็คือนั่นคือการเดินลมขับเคลื่อนพลังลมปราณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดีนะคะคือการขับของเสียก็คือเลือดเสียเพื่อไม่ให้มันแห้งหรือว่าให้มันเกาะนะคะ นั่นคือการขับเคลื่อนลมปราณนะคะแล้วก็มันไม่มีอาการที่แบบว่าเจ็บปวดหรือว่าได้รับความทุกข์ใดๆจากการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ ก็คือว่าอาการครั้งนี้นะคะ ซึ่งรุนแรงแล้วก็อยู่ในขีดแดงก็คือเหมือนว่าเหมือนรอรับศพนะคะ คืออาการหนักมากนะคะ นอนในที่บ้านในขณะที่เณรเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นคือมีสติดีมากนะ แล้วก็ขับเคลื่อนลมพลังลมปราณนี่แหละ คือการขับเคลื่อนลมหายใจนี่แหละค่ะ ก็คือใช้เวลาอยู่โรงพยาบาลแค่2วัน โดยที่ไม่ได้ฉีดยาให้น้ำเกลือแค่กระปุกเดียว แล้วก็หมอทำแผลเย็บแผลให้แล้วก็ใส่เฝือกที่แขนหลุดนะคะ ไม่ได้ทานยาไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ผ่าตัดใดๆทั้งสิ้น แต่หมอให้อยู่โรงพยาบาล2วัน ก็ออกจากโรงพยาบาล2วันก็มาบำบัดรักษาอยู่ที่วัดพุทธรักษาจังหวัดสระแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์เราเนี่ยใช้เวลานอนอยู่บนเตียงก็คือ5วันนะคะ วันที่6ก็ลุกออกจากเตียงแล้วก็ได้เดินได้นะคะ เท่าทุกวันนี้นะคะ คืออยู่ในลมหายใจอย่างเดียวคือไม่ได้ไปฉีดยาหรือว่ารับประทานยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการผ่าตัดนะคะ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันการอัดคลิปเนาะ ถ้าใครสงสัยประการใดนะคะ แล้วก็สอบถามได้นะคะ ก็คือที่สามเณรีอรุณรัตน์นะคะ แล้วก็ 0981696482 นะคะ ก็อยากฝากธรรมะเปิดโลกกำบันดาลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดีนะคะ ซึ่งอัศจรรย์มากนะคะ คือปฏิบัติเองรู้เองเห็นเองนะคะ อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ มันมีการออกทีวีช่อง8นะคะ ซึ่งอาการหนักมากนะคะ ถ้าใครได้ดูข่าวในวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะ ซึ่งออกข่าวทีวีช่อง 8 นะคะ ทุกคนจะรับรู้ว่า คือสามเณรีอยู่ในขีดแดงก็คืออันตรายมากก็คือ 50-50 นะคะ ก็ขอแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็